ครับผมให้ สุนัขที่บ้านนะครับคาบตัวเลขนะครับ พี่ลองไปพิจารณากันเอานะครับ ว่า พี่อาจจะดูเป็นเรื่องตลกแต่ก็ไม่แน่นะครับพี่อาจจะชอบเลขตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันนะครับ ว่าตอนคาบก็คาบกันแบบไหนนะครับ ก็ เจ้าดำนี่คาบทีเดียว2ใบเลยนะครับ แล้วก็เจ้าขาวปุกปุยนะคาบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปครับพี่อัพไม่พอเลยจำไม่พอคลิปอัพไม่พอกัดจัด กัดได้พอเลยๆเอาเลย
ก็หน้าตาพอดีพ่อ
ๆตัวใดมาเอา ขามาขามา ขามา
มา
ว่างไว้ในดิน
นั่นนี่
บอกมัน
เนาะก็ว่างไว้ในดินให้มันขาด
โอ้ย
หักใช่เลย
คาบ
อ่ะตรงนั่นน่ะตกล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 ะนึงนะ
มันบ่คาบ
ตัวไหนตัวนั้นตัวนั้นตกละสองตัว
บ่มันบ่คาบมันคาบ
คาบเบิ่งคาบแล้วคาบคาบ
เนี่ย คาบแล้วนะนั่นคาบแล้วนั่นน่ะ
เอา เออนี่ได้ตัวนึงละนี่ตัวคาบแล้วครับคาบแล้วคาบแล้ว นี่เอาอีกเอาอีก คาบแล้ว เอ็ดมาเอ็ดมา เอา
นี่ละครับตัวขาวมันขาว
ตัวขาวตัวไหนคาบบ้างหัน
ตัวขาว
ตัวขาว
ตัวขาวตีคาบ
ขามันติดปากมันไข่ออก เอาว่างใส่จานเบิ่งหามันขา
ใส่มือกระชาบ
มึงจะเคลียร์เลยเนี่ย
เลี้ยงนกกับเป็นตาคืออยู่ดิมาขาบเหล็ก
มาคาบมาแล้วนะครับหนึ่งตัว
มาอ่ะยังก็จอบยายเขียวยายหอมนั่นก็ขาบแต่มันหูขาบเด้หมาแต่มันหูขาบก็ขาบเอาขึ้นกัน
มีซื้อจากโตไหม
หมาของขุนเขากับคนมันขาบตัว
คาบคาบลาคาบเอาขอโชคพอขอโชคตาหนึ่งเราซื้อเก๋งให้ใหม่แล้ว คาบคาบลาคาบคาบตัวไหนจะคาบก็ได้คาบเลยกินเนื้อหมู
อี
คาบ
เหียนข้าวเหียน
อ๋อคาบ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 บานหนึ่งเลย มึงจะคาบหรือมึงจะขวม
ยางกวมไปกวม
เอาครับ
เอา
มันหลายตัวโผด มันหยาดกันขาบ เออมันคาบแล้วเออดำคาบแล้วคาบแล้วดำดำมาใกล้ๆ
เออ
ไอ้ดำคาบแล้วเอ
สองอัน
อ
เออกินแล้ว มันกินแล้ว
คายคายคายละคายมาคาบแล้ว
เอา
ขาบไปขาบปากนี่ยำเลย
ยำพร้อมแล้ว
เอามาปะดาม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 า ดำจับมันบูคายแล้วคายแล้วมาได้ตัวไหนเนี่ยคาบมาโอ้ยดำคาบไปสอง
ตากองยำว่ามุนคุยมั้ย
ได้สามตัวมาตัวไหนนั่น
จาก
โอ้ ศูนย์
ครับเล็กดังก็คือ
คาบเถือกเล็กดังกับพ่อแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย ตัวไหนดูเพเบิ้ง ตัวไหนมาดูดิ ศูนย์ ศูนย์
สาม
สาม
เก่า
เก้า
เลขงามนี่นะ
เลขงามเถอะละเหรอ039เลข39นะครับหมาขาบ สุนัขน่ารักคาบนะครับพี่ๆงวดนี้039
กามันยำห้อง
039เลข93เลขคนบ่ค่อยบอกถึงสนะ
ต่อมันหายไปหลายงวดอะเด้
เนาะ
ต่อมันออกมาตั้งหมดแต่
039
ตัวดำกับตัวขาวที่มันขาว
เนี่ย
สองตัว
ตัวดำมันขาดพอกันมันขาดแล้วมันยำพอ